สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะจัดผัก พากินข้าวจ้ะพี่น้องพากินข้าวหนึ่งปลาปลาตัวนี้ซื้อห้าสิบบาทจากแก้วมีสองอย่าง แก้วนี่แก้วปลาแดกพี่น้อง อันนี้แก้วแก้วพัดลูกสาวซื้อมาเป็น เขาหมักมาจ้ะมันมันมันก็หอมมันก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องแต่อันที่ยายน้อยเอามากินมื้อนั้นแต่ว่ามันมีก้างรู้สึกว่า กินไปต้องกินอืมแซ่บแซ่บได้พี่น้อง หอมอืมก้างเลยครับ หนึ่งปลาพักกับบ่มีอย่างเนี้ยไอ้พี่น้อง รส ขอโทษนะจ๊ะ <laughs> เป็นได้ลอยนานเรียบมันก็เฮียเนาะ มาพี่น้องกินข้าว หนึ่งแล้วไม่ไหม ฮ้อนฮ้อน กินปลาก่อน ปลาผักกับว่ามีอย่างพี่น้อง อันนี้ผักกินกับตำฮงมาสลัดคอด อืม อืม ขอโทษด้วยจ้ะ บ่ปิดกระแดดพี่น้องแดด แก้วนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง ต้องมาก้าง ลูกสาวยายน้อยชอบกินกับ ซื้อไข่ดาวมา เออทอดไข่ดาว แล้วก็คลุกคลุกข้าว มาอีกแล้ว รถกระเพราที่ยายน้อยเคยซื้อบ่มา ยายน้อยมาตลาดนี่มันมันขายแพงนะ ผักขายแพง โอ้ย อืม สิบบาทเพิ่นสิบ่อยากหยิบให้ไหมพี่น้อง มันซื้อมาหลายมันกินบ่ทันเนาะมันก็เสีย เสียดาย อืม จ้ะ นี่นั่นก็เรียกผัก เหลือของตำหุ่งละจ้ะมันหนึ่งมันหนึ่งใส่ แจ่วปลาแดก ปลาแดกตอนยังไง คุยเนี่ยกินบ่ใครเป็นจ้ะ มินแต่จำ เลือกเลี้ยงมาแบบกินยอมๆนะพี่น้อง มันกินง่ายไร มาพ่อกันกินจ้ะ มาสิหนึ่งเขาเองครับ ไม่ได้มาฮอดเขา เรียกมาสื่อคนคือเก่า ปลาสดๆหนึ่งแล้วไม่ไหม้ห่อนๆเนื้อหวานหวานจ้ะพี่น้อง อืม ลูกยายน้อยบ่มักหนึ่งปลาทั้งสองคน เล็กน้อยบ่กินผักเนาะ อืม เอาเทียบขึ้นหน่อย อืมไม่พอ อืม <laughs> กินปลามากินหัวกับท้องมันเลยพี่น้อง แซ่บจ้ะ มีการกระยำเอารส ปลาแดก ก้างปลาแดกคาคอ กินข้าวลงคำใหญ่ๆเฮ็ดคอแข็งๆกลืนลงไป อืม ก้างคาคออีหลีพี่น้อง ลงแล้วจ้ะ อืม ลมพี่น้อง คิดคิดเยอะหน่อยกับเมื่อย เฮาสะสมเหรียญบ่ได้จักเทื่อมันบ่มีคนรู้จักเฮาเนาะ น้อยนั่งคิดอยู่ว่า สิเศร้าจั่งใดลูก โดนๆจั่งสิลงเล่นกับพี่น้องซื่อนะ เมื่อยไหมจ๊ะ สะสมเหรียญก็บ่ได้เทื่อ เนื้อหวานหวานพี่น้อง เนื้อปลา เอาอีหลีแก้วนี่แซ่บๆพี่น้อง ผัก กินบ่หมดเด้อจ้ะ เอาเนื้อมาสองห่อเลยพี่น้อง ผักเปื่อยโพด ตัวเปื่อยตะกะหล่ำ ขอโทษด้วยพี่น้องแน่นอนบางคน มันมีคนมาก เล่นจนโทรศัพท์ฮ้อนหมดตอบคอมเมนต์พี่น้องกันบ่แล้วเทื่อแต่ยอดวิวเฮาก็ได้ ซ้ำๆนั่นแหละพี่น้อง นี่หน่อยไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องโดนนะจ๊ะ กินข้าวแล้วประมาณเที่ยงเนี่ยหน่อยก็ตอบฮอดห้าโมงแลงหกโมงก็บ่ทันแล้วอยู่แหมพี่น้อง ต่อไปมันต้องมาเบิ่งเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องนำเนาะ ต่างคนต่างซอยกันดันกันนะจ๊ะ ข่อยบ้านมาบ้านเจ้าเจ้ามาบ้านข่อย มักปลาสดๆไม่ต้องใส่ชูรสด้วยพี่น้องเนื้อปลามันหวาน นิดหน่อยบ่ใส่เกลือ ใส่แต่เกลือจ้ะ ใส่เกลืออย่างเดียว นี่น่ากินสิเนาะคนอื่นเพิ่นบ่กินสิ อืม นี่น่าจะเป็นแทะกระดูกหลังไหมจ้ะ แทะกลางหลังไหม พี่น้อง แซ่บจ้ะ เนื้อหวาน หนึ่งปลานิ่นพี่น้อง ขอโทษนะจ๊ะ <laughs> กินว่าสุภาพดอกเล็กน้อย สกปรกส้นล้นนะจ๊ะ ปลาตัวนึงกินหมดผู้เดียวบ่เคยเป็นจักเสือตะพัดเกิดมา อืม อืม ลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ กินข้าวล้างไม้ก่อนมันอิ่ม ข้าวก็เหลืออยู่ ก่อนจากกลับไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family เนี่ยนะจ้า เรียบๆค่ะเอามันบ่ขึ้น <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ